สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะพาทุกท่านไปรู้จักกับผลิตภัณฑ์ TRME ครับผลิตภัณฑ์นวัตกรรมล่าสุดในการดูแลรูปร่างครับ TRME ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาจากพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์และงานวิจัยทางคลินิกล่าสุดในเรื่องของการดูแลรูปร่างครับโดยพัฒนามาจากงานวิจัยด้านการแสดงออกของยีนและคัดเลือกส่วนผสมเฉพาะที่ไม่สามารถหารับประทานได้จากอาหารทั่วไปครับประกอบไปด้วย 5 ผลิตภัณฑ์ด้วยกันครับได้แก่ J-Start CSCNTRL C-Plex MyAid และ TRME Shake ครับ โดยผลิตภัณฑ์ตัวแรกครับคือ TRME J-Start ครับ TRME J-Start ครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้คุณเห็นผลลัพธ์ที่สามารถวัดผลได้ตั้งแต่ 15 วันแรกครับเป็นตัวช่วยจุดระเบิดเปิดระบบให้กับ 3 เรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรูปร่าง นั่นคือการเผาผลาญการรักษาสภาพกล้ามเนื้อการควบคุมความอยากรับประทานอาหารครับโดยใช้ส่วนผสมที่พัฒนามาจากงานวิจัย ด้านการแสดงออกของยีนได้แก่ส้มแดงทับทิมผงกระบองเพชรและสารสกัดจากหญ้าฝรั่นครับ วิธีการรับประทาน J-Start ครับคือผสม J-Start 1 ซองกับน้ำเปล่าปริมาณ 1 แก้วหรือ 240 ซีซีดื่มในตอนเช้าของทุกวันครับให้น้ำ J-Start เป็นน้ำแก้วแรกของวันเลยครับดื่มอย่างน้อย 15 วันแรกของโปรแกรมครับ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาครับ TRME C-Plex ครับเมื่อสักครู่มี J-Start เป็นตัวช่วยจุดระเบิดเปิดระบบ 15 วันแรกของโปรแกรมแล้วครับสำหรับ C-Plex นั้นจะทานตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 90 ของโปรแกรมเลยครับโดยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมการเผาผลาญพลังงานและช่วยคงสภาพกล้ามเนื้อครับมีการศึกษาทางคลินิกรองรับและคัดเลือกส่วนผสมที่พัฒนามาจากงานวิจัยด้านการแสดงออกของยีนได้แก่ส้มแดงหอมใหญ่พริกองุ่นและชาเขียวครับวิธีการรับประทาน C-Plex ครับคือรับประทานครั้งละ 2 แคปซูลวันละ 2 ครั้งเช้าเย็นครับก่อนอาหาร 15-20 นาทีครับ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาครับ TRME CSTNTRL รับประทานตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 90 ของโปรแกรมเช่นเดียวกันครับ TRME CSCNTRL ครับช่วยส่งเสริมอารมณ์และความรู้สึกที่ดีโดยจัดการกับความเครียดครับโดยความเครียดนั้นจะเป็นปัจจัยกระตุ้นให้คุณอยากของหวานอยากของว่างระหว่างวันแต่เมื่อจัดการกับความเครียดได้จึงเป็นการจัดการความอยากของหวานอยากของว่างระหว่างวันนั่นเองครับโดยมีการศึกษาทางคลินิกรองรับและคัดเลือกส่วนผสมที่พัฒนามาจากงานวิจัยด้านการแสดงออกของยีนในเรื่องของการจัดการความอยากอาหารและการจัดการความเครียดนั่นคือสารสกัดจากหญ้าฝรั่นนั่นเอง วิธีการรับประทาน CSCNTRL ครับรับประทานวันละ 1 แคปซูลก่อนอาหารเช้า 15-20 นาทีครับ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาครับ TRME MyA TRME MyA ครับมีสารสำคัญที่ช่วยยับยั้งการย่อยคาร์โบไฮเดรตหรือย่อยแป้งนั่นเองครับส่งผลชะลอการดูดซึมแป้งและน้ำตาลทำให้แป้งและน้ำตาลค่อยๆถูกดูดซึมร่างกายจึงนำแป้งและน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ทันครับส่งผลลดการสะสมคาร์โบไฮเดรตในรูปของไขมันและการที่แป้งและน้ำตาลค่อยๆถูกย่อยค่อยๆถูกดูดซึมนี้ทำให้คุณอิ่มนานครับช่วยควบคุมความหิวไม่อยากกินของว่างหาของหรือขอหาของกินเล่นระหว่างวันครับโดยส่วนผสมที่พัฒนามาจากงานวิจัยด้านการแสดงออกของยีนนั่นคือสารสกัดจากใบมัลเบอรี่ที่มีการศึกษาทางคลินิกว่าช่วยยับยั้งการย่อยคาร์โบไฮเดรตยับยั้งการย่อยแป้งทำให้น้ำตาลถูกดูดซึมอย่างช้าๆและกัวกำครับซึ่งเป็นแหล่งของใยอาหารที่จะพองในทางเดินอาหารของคุณทำให้คุณรู้สึกอิ่มครับ วิธีการรับประทานไมเอทครับผสมไมเอท1ซองกับน้ำเปล่าปริมาณ 1 แก้วหรือ 240 ซีซีดื่มก่อนอาหาร 15-20 นาที 1 มื้อต่อวันครับเลือกทานไมเอทก่อนมื้ออาหารที่หนักที่สุดในวันนั้นของคุณนั่นเองครับ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาครับ TRME Shake TRME Shake ครับเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูงครับมีกรดอะมิโนแบบกิ่งคือลิวซีนซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อมีแคลอรี่อย่างเหมาะสมให้พลังงานเพียงแค่200กิโลแคลอรี่โดยเป็นพลังงานจากไขมันแค่25กิโลแคลอรี่ครับจากคาร์โบไฮเดรตแค่70กิโลแคลอรี่สารอาหารครบถ้วนทั้งโปรตีนคุณภาพสูงคาร์โบไฮเดรตไขมันอย่างสมดุลวิตามินเกลือแร่อย่างครบถ้วนและยังมีใยอาหารที่ทำให้คุณรู้สึกอิ่มนานครับ วิธีการรับประทาน shake ครับผสม shake 1ซองกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่นอุณหภูมิไม่เกิน80องศาก็ได้ครับปริมาณน้ำ240ซีซีเขย่าให้เข้ากันในแก้ว shake ครับโดย shake 1ซองถูกออกแบบมาให้ท่านได้โปรตีน1ส่วนและคาร์โบไฮเดรต1ส่วนในมื้อนั้นเป็นที่เรียบร้อยครับเลือกทาน shake แทนมื้อที่หนักที่สุดของวันครับ สำหรับวิธีการรับประทาน ทีอาร์มีครับทั้ง5ผลิตภัณฑ์ครับ เจซัสครับทานวันที่1ถึง15ของวันนะครับทาน1ซองครับผสมน้ำทานทันทีที่ตื่นนอน CSCNTRL ครับทาน1แคปซูลก่อนอาหารเช้า 15-20 นาที C-Plex ทาน2ครั้งนะครับเช้าและเย็น2แคปซูลก่อนอาหารเช้า 15-20 นาที2แคปซูลก่อนอาหารเย็น 15-20 นาทีครับสำหรับ MyAid และ TRME Shake ให้รับประทานดังนี้ครับทาน TRME Shake มื้อเย็นก็ทาน MyAid ก่อนอาหารกลางวันครับ หรือหากท่านเลือกทาน TRME Shake แทนมื้ออาหารกลางวันครับก็ทาน MyAid ก่อนอาหารเย็น 15-20 นาทีครับ ทีอาร์มีครับผลิตภัณฑ์นวัตกรรมล่าสุดเพื่อการดูแลรูปร่างอย่างสุขภาพดีของทุกท่านครับ